เมื่อวันที่ สาม มีนาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายสมควร อายุ หกสิบแปด ปี อาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดแห่งหนึ่ง ย่านพัทยา หลังถูกคนร้ายก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ เป็นโทรศัพท์มือถือ ซัมซุง เอ ศูนย์ สอง ราคาประมาณ สี่พัน บาท โดยเหตุเกิดเมื่อเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยานายสมควรได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในที่เกิดเหตุตนเองนั่งเฝ้าประจำจุด ซึ่งได้มีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาขอดื่มน้ำ เมื่อดื่มน้ำเสร็จกลับมาขอเงิน ยี่สิบ บาท แต่ตนเองไม่ได้ให้ไป คนร้ายทำเนียนชวนคุยก่อนจะกระชากโทรศัพท์แล้วหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ตนเองพยายามวิ่งตาม แต่ด้วยอายุมากจึงวิ่งตามไม่ทัน อย่างไรก็ตามกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน จึงได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ข่าวยังรายงานอีกว่า ผู้เสียหายซึ่งมีอายุมาก และทำงานประจำอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ เกิดความหวาดกลัว จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดี เพื่อคลี่คลายความกังวลให้กับตนเองด้วย
มามานี่
อ่าวนรถกลับมา
วนรถกลับมานี่
อ่า
ค่อยมาขอตังค์ยี่สิบบาท
แล้วไงต่อ
มาจากตรงนู้นแล้วก็ แล้วก็ ปล่อยรถมามานี่
อ่าวนรถกลับมา
วนรถกลับมานี่
อ่า
ค่อยมาขอตังค์ยี่สิบบาท
แล้วไงต่อ
เราขอตังค์ยี่สิบบาทแล้ว สักพักมันก็มาขอกินน้ำ
ขอกินน้ำด้วย
ครับ
ลุงก็ให้มันกิน
ครับ
ให้ตังค์ไหม
ไม่ไม่มีตังค์ย่อยให้มันมีมีแต่ไม่มีตังค์ปีกให้มัน
อืม
มันขอยี่สิบบาท
อืม ก็ก็ให้กินน้ำเสร็จ
ครับ
แล้วทำไงต่อ
ทีนี้ ผมกำลัง นั่ง นั่งอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
ถือโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็สวยวิ่งเลยผมก็ไล่ ไล่ไปไล่ไม่ทัน
อ๋อกระชากไปเลย
ขับกระชากไปเลยอ่ะ
มาคนเดียว
ครับ
คนร้ายมาคนเดียว
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามสิบกว่า
อืม ที่มันเอาไปอ่ะ
วีโว่
วีโว
ครับ
ราคาเท่าไหร่
สี่พันห้า
สี่พันห้า
ครับ